เริ่มต้นด้วยดอกไม้สวยๆนะครับลีลาวดีแต่ออกสีแดงครับ ต้นนี้ มีอยู่ต้นเดียวนอกนั้นจะออกเป็นสี ขาวๆเหลืองๆ นะออกสีขาวๆเหลืองๆเช้านี้พระอาทิตย์สวยครับ เช้านี้พระอาทิตย์สวย ไหนไปดูสี โน่นครับพระอาทิตย์ เห็นริบหรี่ริบหรี่นู่นแหละแดงๆในกล้องอาจจะไม่ชัดนะครับ นี่ผักหวานครับ ผักหวาน พอได้เด็ดยอดอยู่นะครับเด็ดยอดเอาไปแกง แกงจืดแกงเลียง ไว้ค่อยใส่ไข่มดแดง ส่วนพวกนี้เป็น นี่มะขามครับที่ปลูกทำรั้ว ก็ ฝนตกเขาก็แตกยอดนะครับ ได้น้ำเขาก็แตกยอด เอาไปทำเป็นต้มยำทำแกงกินนะครับ อันนี้ ต้นหม่อนหรือต้นบลูเบอร์รี่ นะไปทำเป็นซุ้มไว้ข้างห้องน้ำ ห้องน้ำบ้านพอเพียง ลูกดกมากเลยกินไม่ทันเหมือนกันร่วง เต็ม นกก็มา กินบ่อย แบ่งกันกินครับ อยู่ด้วยกัน เนี่ย ล้างถังจน ล้างบ่อย ใส่น้ำไว้ให้นกครับ ไว้ให้นก นี่คือ ต้น ชะมวง ต้องคิดนานหน่อย ต้นชะมวง กำลังแตกยอดเลย ต้นชะมวงครับ ไว้เด็ดยอด ไปต้ม ขาหมู เตียง ออกมานั่งเล่นครับ แต่ไม่ค่อยได้นั่งหรอก นี่ก็ปลูกพริกครับ เนี่ยปลูกพริก เอาไว้ พอได้เก็บ ส่วนมะนาวนี่ ออกทั้งปีครับเนี่ย มะนาว เนี่ยลูกร่วง ไม่ค่อยได้กิน นานๆก็ได้ใช้ประโยชน์เขาทีหนึ่ง อันนี้ต้นพยุง ข้างนอกรั้วนั่นเป็นต้นกระทุ่มครับ นี่ก็เป็นขนุน ขนุนโตแล้วแต่ไม่ออกลูกเลยครับ ไม่ติดลูกครับ ไม่ใช่ไม่ออกลูก ออกลูกแต่ว่า ไม่ค่อยติดลูก นะครับ จะเป็นลูกตัวผู้ซะเยอะเนี่ยฮะ ออกมาแล้วก็ จะเป็นดำๆอย่างเงี้ยครับ ดำๆแล้วก็จะร่วงไป นี่ก็ ใบชะพลูครับ มะนาวขึ้นเอง อันนี้ก็ขึ้นเอง ก็ปล่อยเขา โน่นครับทุ่งนา กลางวันลมเย็นสบายครับ อันนี้คือ ใบเตย แล้วก็มีมะพร้าว มะพร้าวนี่ไม่ ติดลูกได้กินอยู่สักช่วงหนึ่งอ่ะ หลังๆมาปุ๊บก็ เขาจะเหี่ยวๆดำไปเลย เนี่ย เหี่ยวทิ้งไปเป็นแบบนี้ ใครรู้วิธีก็บอกหน่อยนะครับ คอมเมนต์ให้หน่อยครับ นี่ลำดวนครับ ลำดวน ส่วนอันนี้กันเกลา กันเกลานี่เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี ออกดอกมาหอมเนื้อไม้สวยงามแข็งแรง อันนี้มะตูมแขกครับ ตูมแขก เอาไว้กิน ยอด หน้าแล้งเขาก็จะเป็น ใบกัน ยอดก็จะไม่อวบครับ แต่ถ้าเป็นหน้า ฝนจะอวบ อันนี้คือ รถในสวน เอาไว้ซื้อปุ๋ย